รอยเบียดยางดำนี้เจ้าได้มายังไงนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวจะร้องอ๋อว่าได้มายังไงกันนะคะ นี่นะคะประตูสามรถติดนะคะ ช่วงเช้าๆ แล้วมาดูกันค่ะ คือพิมพ์ต้องตีวงเลี้ยวเลนเดียว แล้วมันเลี้ยวไม่พ้นมันมีขอบฟุตบาทอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ได้มาจากขอบฟุตบาทนะคะ ถ้าไม่เบียดไม่ปีน เราก็จะเลี้ยวมาออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเลนอีกเลนหนึ่งอะเราตีหัวไปไม่ได้ มันติดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเบียดคือเบียดค่ะ แต่เบียดให้น้อยที่สุด ยืดหัวออกมาให้เยอะที่สุด ไม่เบียดมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เบียดนี่ก็คือต้องเป็นหางสั้นแล้วล่ะค่ะ ไม่ก็สิบล้อเนาะ เพราะว่าพิมพ์เป็นหางยาว เป็นเทรลเลอร์ยาว ตู้สั้น ยังไงก็เบียดค่ะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์จะเบนหัวไปนะคะ แล้วก็จะไปเลี้ยวตรงนู้นมา เพราะว่าถ้าต่อแถวเนี่ยก็คือจะยาว